สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวขนมจากฮอกไกโดนะครับ มีชื่อว่า เมล่อน วาราบิ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องสีขาวนะทุกคน ตึงๆ มาดูกันว่าเมล่อนหน้าตาจะเป็นยังไง บู เห็นไหมทุกคนเห็นไหมทำไมต้องเอามือบัง ก็ด้านข้างจะเป็น layer ชั้นๆนะครับ แล้วก็เคลือบหน้าด้วย คาราเมล ดมแล้วครับเป็นกลิ่นเลมอน เราจะลองชิมดู
โจอี้ก็หมดแล้ว
อร่อยทุกคน
ไม่หวานเนาะ
ไม่หวานครับ หวานอมขมขื่นแต่นี่ไม่หวาน นี่ก็เป็น layer นะ ลองกินกันดูนะ อร่อยมาก